หลังจากครม.มีมติเห็นชอบร่างพรบการท่าเรือแห่งประเทศไทยฉบับใหม่ ให้มีการบริหารกิจการที่คล่องตัวและทันสมัย ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ท่าเรือคลองเตย สปอตไลท์ก็สาดส่องไปที่โครงการ Entertainment Complex นโยบายเรือธงของรัฐบาลเพื่อไทย ซึ่งกำลังเร่งเครื่องแจ้งเกิดภายในรัฐบาลชุดนี้ วันนี้มติชนเคลียร์คัทจะพาไปดูว่าจะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนที่ท่าเรือคลองเตยจะกลายเป็นสถานบันเทิงครบวงจรแห่งแรกของประเทศไทย เมื่อวันที่ 21 มกราคม 2568 ครม.ได้มีมติเห็นชอบร่างพรบการท่าเรือแห่งประเทศไทยฉบับใหม่ เพิ่มเติมวัตถุประสงค์และอำนาจการดำเนินกิจการของการท่าเรือแห่งประเทศไทยหรือกทท.ให้มีการบริหารกิจการที่คล่องตัวและทันสมัย ใช้ประโยชน์จากพื้นที่ท่าเรือกรุงเทพหรือท่าเรือคลองเตย เนื้อที่ 2,353 ไร่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เหมาะสมกับสภาพปัจจุบัน สภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้สปอตไลท์สาดส่องไปที่โครงการ Entertainment Complex นโยบายเรือธงของรัฐบาลเพื่อไทย ซึ่งกำลังเร่งเครื่องแจ้งเกิดภายในรัฐบาลชุดนี้ ด้วยท่าเรือคลองเตยเป็นหนึ่งใน 5 พื้นที่เป้าหมายที่รัฐบาลเพื่อไทยปักหมุดไว้ จะเนรมิตเป็นสถานบันเทิงครบวงจร แลนด์มาร์คใหม่ของประเทศไทยใจกลางกรุง เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ สร้างรายได้เข้าประเทศ ไม่ใช่แค่รัฐบาลที่หมายมั่นปั้นมือ ว่ากันว่ายักษ์คาสิโนโลกระดับ top three ของวงการก็สนใจอย่างจริงจังจะจับมือกับพันธมิตรทุนใหญ่ของไทย ลงขันแสนล้านบาทเพื่อพลิกโฉมท่าเรือคลองเตยสู่ Entertainment Complex แห่งแรกของประเทศไทย นอกเหนือจากภูเก็ตเมืองท่องเที่ยวระดับโลกที่หมายตาไว้แล้ว ย้อนดูที่ดินท่าเรือคลองเตย ก่อนหน้านี้กทท.ได้วาง master plan พัฒนาที่ดิน 2,353 ไร่ ซึ่งถือว่าเป็นที่ดินผืนใหญ่แปลงสุดท้ายในย่าน CBD จากท่าเรือขนส่งสินค้าสู่พอร์ตซิตี้รับผังเมืองรวมกรุงเทพมหานครฉบับใหม่ที่ได้ปรับการใช้ประโยชน์ที่ดินจากพื้นที่สีน้ำเงินที่กำหนดเป็นที่ดินประเภทราชการ สาธารณูปโภคและสาธารณูปการ เป็นพื้นที่สีแดงพาณิชยกรรม โดยแบ่งการพัฒนา 3 โซนมูลค่ากว่า 100,000 ล้านบาท โซน 1 พัฒนาพื้นที่ด้านการค้า อาทิ สำนักงาน ศูนย์ฝึกอบรม ศูนย์แสดงสินค้า นิทรรศการ ศูนย์การประชุม รวมถึงพัฒนา smart community ก่อสร้างที่อยู่อาศัยขนาดใหญ่รองรับชุมชน โซน 2 พัฒนาธุรกิจหลัก การให้บริการท่าเรือกรุงเทพ พัฒนาสถานีบรรจุสินค้าเพื่อส่งออกและบูรณาการพื้นที่หลังท่า ให้เป็นคลังสินค้าขาเข้าเขตปลอดภาษี และโซน 3 พัฒนาเมืองท่าเรือกรุงเทพ โดยพัฒนาเป็นเมืองธุรกิจขนาดใหญ่ ติดแม่น้ำเจ้าพระยา เป็นแลนด์มาร์คของประเทศ ศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยวใหม่เชื่อมโยงการท่องเที่ยวทางน้ำ รวมถึงพัฒนาอาคาร mixed use ครบวงจร มีช้อปปิ้งมอลล์ที่จอดรถและโรงแรม นอกจากนี้ในการศึกษายังมีแผนลงทุนรถไฟฟ้าโมโนเรล เชื่อมโครงการกับสถานีคลองเตยของรถไฟฟ้าใต้ดินอีกด้วย ล่าสุดกทท.อยู่ระหว่างจะทบทวน master plan ใหม่ให้สอดรับกับสถานการณ์ปัจจุบัน จึงเป็นที่จับตาว่าจะมีโครงการ Entertainment Complex หรือไม่ อย่างไรก็ตาม ด้วยทำเลที่ตั้งที่มีศักยภาพและขนาดที่ดินที่ใหญ่มหึมา มีเสียงหนุนจากภาคเอกชนที่มองว่าท่าเรือคลองเตยเหมาะสมที่จะนำมาพัฒนาเป็น Entertainment Complex ได้ นายอิสระบุญยัง นายกกิตติมศักดิ์สมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรกล่าวว่า พื้นที่ที่จะสามารถนำมาพัฒนาเป็น Entertainment Complex ได้ต้องเป็นที่ดินขนาดใหญ่ระดับ 1,000 ไร่ขึ้นไป เนื่องจากในโครงการมีการพัฒนาหลากหลายโครงการอยู่ในนั้น เช่น ศูนย์การค้า โรงแรม สวนสนุก สนามกีฬา ไนท์คลับ สถานที่จัดงานประชุม ยอชต์และครูซิ่งคลับ รวมถึงคาสิโน และหากเป็นที่ดินของรัฐจะง่ายต่อการนำมาพัฒนาในรูปแบบของการเช่า เพราะหากเป็นที่ดินเอกชนต้องใช้เวลาหาพื้นที่ ที่สำคัญต้องเป็นที่ดินอยู่ในทำเลที่เดินทางสะดวก ทั้งทางถนน ทางเรือ และใกล้สนามบินด้วย ซึ่งท่าเรือคลองเตยถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความเหมาะสม ด้วยสภาพของพื้นที่เมืองในปัจจุบันได้เปลี่ยนไปแล้ว เกิดการพัฒนาใหม่ๆรายล้อมมากมาย นายอิสระยังเห็นด้วยที่รัฐบาลจะเดินหน้าโครงการ Entertainment Complex เนื่องจากเป็นการนำธุรกิจใต้ดินมาอยู่บนดินแบบถูกกฎหมาย หากทำสำเร็จจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติทางด้านเศรษฐกิจและด้านสังคม เนื่องจากโครงการมีหลายกิจกรรมไม่ใช่แค่คาสิโนอย่างเดียว หากมองในด้านเศรษฐกิจจะช่วยดึงนักท่องเที่ยวเข้ามา เก็บรายได้เข้ารัฐได้มากขึ้น แต่ในด้านสังคม รัฐบาลก็ต้องมีกฎหมายออกมารองรับอย่างชัดเจน เรื่องการเข้าไปใช้บริการที่หลายฝ่ายมีความกังวล อย่างไรก็ตาม โครงการในรูปแบบนี้ที่ต่างประเทศได้มีการพัฒนาจนสำเร็จมาแล้ว เช่น สิงคโปร์ เป็นต้น ขณะที่นายโสภณ พรโชคชัย ประธานศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย บริษัท Agency for Real Estate Affairs จำกัดมองว่า ท่าเรือคลองเตยเหมาะพัฒนาให้เป็นคาสิโนแห่งแรกของประเทศไทย เนื่องจากข้อแรกคือ ท่าเรือไม่จำเป็นต้องอยู่ในใจกลางเมืองแล้ว เนื่องจากท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบัง และท่าเรือน้ำลึกมาบตาพุดก็สามารถรองรับการขนส่งต่างๆได้ดีอยู่แล้ว การเดินทางเข้ามาขนส่งสินค้าถึงในเมืองอาจจำเป็นต้องยุติ คล้ายกรณีลอนดอนด็อกแลนด์ซึ่งเคยเป็นส่วนหนึ่งของท่าเรือกรุงลอนดอน ซึ่งปิดตัวไป ขณะนี้ได้พัฒนาเป็นอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ขนาดใหญ่ในกรุงลอนดอน 2. ทำเลที่ตั้งเหมาะสมมาก อยู่ในเขตใจกลางเมือง เดินทางได้สะดวกด้วยสารพัดวิธี ทั้งทางบก ทางน้ำ และอาจรวมถึงทางอากาศ เช่นเฮลิคอปเตอร์ หรืออาจรวมไปถึงเครื่องบินเล็ก เนื่องจากพื้นที่ท่าเรืออาจปรับเป็นรันเวย์เป็นต้น ด้าน charter flight ต่างๆ ก็สามารถเข้าถึงท่าเรือนี้ได้โดยง่าย 3. ในกรุงเทพมหานครมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากที่สุด ในเมื่อกาสิโนมุ่งตอบสนองต่อนักท่องเที่ยว การก่อสร้างในใจกลางกรุงเทพมหานคร จึงถือว่าตอบโจทย์เป็นอย่างยิ่ง และ 4. ไม่ต้องเวนคืน เนื่องจากเป็นที่ดินของการท่าเรือแห่งประเทศไทย จึงสามารถนำมาใช้ได้โดยง่าย ทั้งนี้อาจมีการเวนคืนที่ดิน 70 ไร่ที่เคยให้ผู้บุกรุกเช่าเมื่อ 30 กว่าปีก่อน โดยอาจสร้างห้องชุดแบบคลองไผ่สิงโต ให้ประชาชนได้อยู่แทน ขณะที่การเวนคืนที่ดินนอกเมืองยังต้องสร้างสาธารณูปโภคเชื่อมต่อ เช่น ถนนหรือรถไฟฟ้า ทำให้เสียค่าใช้จ่ายมาก และทำให้เมืองขยายตัวออกไปอย่างไร้ทิศผิดทางอีกด้วย อย่างไรก็ดี สิ่งที่อาจสร้างเพิ่มเติม เช่น การก่อสร้างรถไฟฟ้าเชื่อมต่อเข้าไปในท่าเรือคลองเตย เช่น กรณีเดียวกับรถไฟฟ้าสายสีทองที่เชื่อมรถไฟฟ้า BTS เข้าถึงศูนย์การค้าไอคอนสยามเป็นต้น โดยน่าจะสามารถเชื่อมต่อรถไฟฟ้าใต้ดินได้ ด้วยเหตุนี้ท่าเรือคลองเตยน่าจะเป็นทำเลที่ดีที่สุดสำหรับการสร้างสถานบันเทิงครบวงจรแห่งแรกของไทยนั่นเอง
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ